สวัสดีครับผมเป้ ทวีฤทธิ์จุลทรัพย์ครับ character ของเพชรเขาจะตั้งแต่เด็กอะฮะเขาจะเป็นคนที่กตัญญูกับคุณแม่เขาคือจะเป็นเหมือนเด็กที่ คือไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่อะครับก็จะเป็นเด็กจนอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็คือเขาจะอยู่กับแม่เขาตลอดเด็กไปเล่นกันข้างนอกบ้านก็เขาก็ไม่ไปครับเขาก็จะกลับมาหาแม่ตลอดเลยช่วยแม่ทำงานบ้านคือเป็นเด็กกตัญญูอะครับ เรื่องนี้เรื่องแรกเลยครับ เราก็เราก็ต้องต้องพยายามครับเพราะว่าเรื่องแรกด้วยประสบการณ์ เราไม่มีเลยครับละครเวทีมันคนละศาสตร์กันเลยแต่ว่ามันคือการแสดงนะครับผมเชื่อว่าก็สนุกกับมันนะฮะคือเป็นไปได้เราก็ต้องพยายามหาข้อมูลที่เยอะที่สุดครับแล้วก็เรามีรุ่นพี่เรามีพี่เอ๋ผู้กำกับนะครับเราก็มีอะไรสงสัยก็ถามคือพี่เขาจะเป็นคนที่โอเพนตลอดครับมีอะไรอยากจะถามไปเพิ่มเติมถามแกเขาก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ครับเรียนครับตอนเด็กผมผมเรียนผมว่ารุ่นผมเรียนทุกคนนะครับเราเราจะรู้จักมานีชูใจปิติเพชรนะครับคือคือ มันเป็นอะไรที่ทุกทุกทุกคนต้องมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะรู้จักเนี่ยคือจะเป็นแค่ช่วงตอนเด็กเท่านั้นเนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้มันจะเอ่อมันจะเป็นเรื่องที่เป็นตอนพวกพวกเขาเนี่ยกลายเป็นผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะแบบสงสัยว่าเอ้ยสรุปที่เราเรียนมามานีชูใจเนี่ย ตอนนี้เขาถ้าเกิดเขาโตขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็อันนี้แหละครับจะเป็นเป็นการสะท้อนถึง ว่าสิ่งที่เรารู้จักมานีชูใจปิติเพชรตอนเด็กๆเนี่ยตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง character เขาจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอาชีพการงานทำอะไรกันบ้าง ประมาณนี้ครับ พี่นุ่น ศิรพันธ์นี้ผม ผมแบบรู้เลยว่าคือพี่เขาผมทำงานกับพี่เขามาก็ สองสามครั้งอะครับแล้วรู้ว่าพี่เขาเป็นคนที่ เป๊ะตลอดคือสนุกด้วยทำงานแล้วก็มีความสุขนะครับคือพี่เขาจะเขาจะเป็นคนที่เก่งที่พูดที่ผมพูดว่าเป๊ะนี่คือไม่ใช่ว่าแบบโอ้ทุกอย่างต้องเป๊ะไม่ใช่แต่ว่าคือแกเป็นคนที่ professional อะครับเวลาจะใส่เอ่อ inner ออกมาอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะเหมือนกับไม่ไม่สร้างขึ้นแต่มันจะออกมาเองครับ มานีชูใจครับผมผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องก็ต้องรู้แหละว่าว่า ว่ามันหายไปไหนนะครับเนี่ยแหละฮะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ เผลอๆอาจจะอยากจะดูหลายรอบก็เป็นไปได้ยังไงก็ลองดูแล้วกันครับผมฝากด้วยครับ